สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมส่งงานซ่อมไฮบริดหม้อแปลงนะครับรุ่นนี้1,500 วัตต์ 24 โวลต์นะครับผม ลักษณะเคสเดียวกันนี่มีรุ่น สูงสุดได้ถึง 3,000 วัตต์นะครับในขนาดเท่ากันเลยนะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะเท่ากันเลยนะครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็ใช้งานดีนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ ออก 220 นะครับ test load นะครับ ปกตินะครับ อาการรุ่นนี้ที่มาก็คือเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องใช้งานนะมีโหลดออกมีไฟออก 220 แป๊บเดียวแล้วก็ตัดไปนะครับ แล้วก็บางทีใช้งานได้ยาวๆ บางทีก็ตัดไปหายไปนะครับ อาการแบบนี้บอร์ด control ด้านบนรวนนะครับ ก็ทำการแก้ไขใหม่นะครับ มันไม่ได้อยู่ในโหมด Eco นะตัวนี้นะครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าอยู่ในโหมด Eco โหมด Eco ไม่ใช่นะครับ โหมด Eco ถ้าไม่มีโหลด มันจะ Active ขึ้นมาประมาณ 1 วินะครับ เมื่อไม่เจอโหลดมันก็จะ off ตัวเองลงไปนะครับ แล้วก็ Active ขึ้นมาใหม่อีก สลับกันไปอย่างนี้เป็นโหมด Eco นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ อาการเดิมที่มาก็คือ เมื่อ มีโหลดอยู่นะครับ ต่อโหลดใช้งานแต่ไม่นานก็ดับไป แล้วก็ขึ้นมาใหม่อีก เป็นหายหายนะครับ ลูกค้าแจ้งนะครับ นะครับช่างแล็กนะครับยังรับซ่อม Inverter เหมือนเดิมนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าขายเครื่อง off grid ไป7-8 ตัวนะครับ ขาย มาเปลี่ยนอาชีพเป็นขายเครื่องหรือเปล่า ไม่ได้รับซ่อมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ยังรับซ่อมเหมือนเดิมนะครับ ส่งมาซ่อมได้นะครับ ก็ตามคิวนะครับ ตัวไหนที่แบบอาการเบาๆ หรือเครื่องง่ายๆหน่อย อาจจะรัดคิวเอาออกให้ก่อนนะครับ อาการไหนหนักหน่อยเป็นเครื่องไฮบริดก็ ต้องรอตามคิวนะครับ ผมก็ นานนิดนึง4-5 วันนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ผมยังส่งมาซ่อมได้เหมือนเดิมนะครับ ผมใครอยากส่งเครื่องมาติดต่อมาได้นะครับ ก็ สะดวกและเร็วที่สุดก็คือติดต่อมาทางไลน์นะครับ ผมจะ ตอบกลับได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนใครที่ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปหรือว่าในเพจของช่างแล็กนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบกลับทันทีทันใดนะครับ อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ แต่ผมไล่ตอบให้ทุกคนนะครับ ไล่ตอบให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ inbox หรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ ไล่ตอบให้ทุกคนแต่อาจจะช้าหน่อย เร็วที่สุดก็คือ add ไลน์มานะครับ ทักไลน์มานะครับ เบอร์โทร add ไลน์ผมจะลงไว้ในใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับ รายละเอียดที่อยู่เบอร์โทรนะครับมีนะครับ
Under the sleep mode,
ก็กดดูใต้คลิปนะครับ
release by pressing key
มันจะมีลูกศร
of the end or the play and
โถ <laughs> บลูทูธมันจะมีลูกศรนะครับ ตัวเล็กๆอยู่กดดูรายละเอียดใต้ description นะครับ ของใต้คลิปมันจะมีอยู่รายละเอียดเบอร์โทรติดต่อที่อยู่นะครับ ครบเลยนะครับ หรือ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับ ส่วนนะครับลูกค้าที่โทรมาในช่วงเช้าบอกได้เลยว่า ถ้าเช้า ช่างยังไม่ตื่นนะครับ เพราะว่านอนดึกตี 2ตี 3ก็จะนอนเกือบตี 4บางวันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครโทรมาตอนเช้าถ้าผมไม่รับแสดงว่ายังไม่ตื่นนะครับ ก็นู่นนะครับ9 โมง 10 โมงค่อยโทรมานะครับ ผมจะ ก็ประมาณนั้นน่าจะโทรติดแล้วแหละนะ9 โมง 10 โมง แต่ถ้าโทรไม่ติด ก็ทิ้งข้อความ add ไลน์ทิ้งข้อความไว้ในไลน์เลยนะครับ ผมจะตอบกลับทุกคนทิ้งข้อความในไลน์เลยนะครับ ก็สะดวกกว่านะครับ ถ้าโทรไม่ติดนะ เพราะว่าตื่นขึ้นมาผม มาเคลียร์คอมเมนต์หรือว่ามาเคลียร์แชททุกวันทุกเช้านะครับ เพราะฉะนั้นทิ้งข้อความไว้ในไลน์ได้เลยนะ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ เครื่องนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับนี่ test load test อะไรปกตินะครับ รวมเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ